สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้จะพามาดู ผักหวานป่าครับนี่ครับต้นงามๆครับ อยากได้ต้นงามๆนะครับท่านผู้ชมครับก็จะต้องมีพืชพี่เลี้ยงให้เขานะครับ สำหรับหลุมนี้นะครับ ต้องใช้คำว่าหลุมนะครับเพราะว่า1หลุม1กอเนี่ยผมจะปลูกไว้หลายต้นนะครับ เราต้องสำรองไว้วิธีการปลูกผักหวานป่านี่เราอย่าเอาไว้ต้นเดียวเดี่ยวๆนะครับเพราะว่า ในอนาคตไม่รู้เขาจะรอดหรือไม่รอดเขาจะโตหรือไม่โต ในอย่างต้นนี้ผมก็ปลูกแซมไว้ครับ1ต้น2ต้น3ต้น4ต้น5ต้นเลยปลูกไว้เยอะนะครับ นี่ต้นเล็กต้นใหญ่เอามาเสริมเขาเรื่อยๆครับนี่ต้นเล็กนี่ต้นใหญ่แล้วครับนี่เห็นไหมครับ นี่ครับพืชพี่เลี้ยงที่จะพูดวันนี้ก็คือ ชะอมนะครับ ต้องมีพืชพี่เลี้ยงให้เขา นะครับผมทดลองดูแล้ว ต้นไหนที่ไม่มีพืชพี่เลี้ยงไม่โตครับ เนี่ยพืชพี่เลี้ยง เขาจะไปอาศัยเกาะรากของพืชพี่เลี้ยงครับเนี่ย นี่ต้นผักหวานป่า1ต้น2ต้น3ต้น4ต้นหลุมนี้4ต้นนะครับอันนี้ใช้ยางรถยนต์นะครับสาเหตุที่ใช้ยางรถยนต์เนี่ยก็ เพราะว่ามันจะป้องกันเวลาเราใส่ปุ๋ยใส่อะไรไปนะครับเขาก็จะได้ไม่ไหลออกนี่อีกหลุมหนึ่งนี่ก็อีกหลายต้น นะครับในพืชพี่เลี้ยงก็คือต้นชะอม ยิ่งพืชพี่เลี้ยงงาม ต้นผักหวานป่าของเราก็จะงามนะครับเนี่ยสังเกตดูนะครับ นี่ครับช่วงนี้เป็นช่วงที่เขาพักต้นแล้ว ไม่มียอดไม่ได้แตกยอดเหมือนช่วงหน้าแล้งนะครับผักหวานป่าจะออกยอด หน้าแล้งนะครับเนี่ย ต้นงามๆเลยเห็นไหมครับ นี่พืชพี่เลี้ยงครับ ชะอมเราก็เก็บยอดชะอมได้นะครับ นี่เห็นไหมครับ ช่วงนี้ที่ผมเด็ดยอดเขา เนี่ยผมเด็ดตรงนี้ออกครับพอเด็ดตรงนี้ออกปุ๊บเขาจะแตกใหม่เห็นไหมครับ นู่นครับต้นใหญ่ครับ เดี๋ยวนี้ก็จะตัดละ นี่รอยที่ผมตัดครับ ตรงนี้เขาจะแตกออก สำหรับท่านที่อยากจะปลูก ผักหวานป่าไว้ทาน นะครับก็ ถ้าไม่ทำเป็นเชิงธุรกิจเศรษฐกิจก็ไม่ต้องปลูกเยอะนะครับแต่ของผมเนี่ยเยอะหลายร้อยต้นนะครับ เดี๋ยวไปดูต้นอื่นกันครับ อันนี้ก็เป็นอีกหลุมหนึ่ง นี่ครับหลุมนี้ อันนี้ใช้ยางรถมอเตอร์ไซค์ นะครับนี่พืชพี่เลี้ยงเขา นี่นะ ชะอม แล้วก็มีต้นตะขบด้วยครับไว้ข้างๆกันเนี่ยตอนนี้หลุมนี้มีกี่ต้นให้ดู อันนี้ผมเอามาลงใหม่นะครับใช้ เมล็ดงอกมาหยอด1ต้น2ต้นนี่ไหมครับ อันนี้ต้นใหญ่ละ1ต้น2ต้น ให้ดู ต้นกิ่งกระโดง นี่เขาเรียกกิ่งกระโดงกิ่งเนี้ย กิ่งใหญ่งามๆนี่อีกต้นหนึ่งต้นใหญ่เห็นไหมครับ หลุมนี้มีทั้งหมดต้นใหญ่1ต้น2ต้นนะครับ ต้นเล็กที่เอามาลงใหม่1ต้น2ต้นแต่ละปีผมก็จะเอาลงเรื่อยๆ นะครับ ให้เขาเยอะเขาไว้ไม่เป็นไรครับ ในพืชพี่เลี้ยงอย่าลืมนะครับต้องมีพืชพี่เลี้ยง ที่บ้านผมก็จะใช้หลายอย่างครับพืชพี่เลี้ยง หลักๆก็คือเป็นพืชพี่เลี้ยงระยะสั้นนี่เราก็ต้องใช้ชะอม เวลาเราปลูกเราเอาลงคู่กันเลยครับนี่ลงในหลุมเดียวกันเลยอย่าให้ห่างกัน นี่เพราะว่าเขาจะอาศัยน้ำเลี้ยงจาก รากของพืชพี่เลี้ยงครับแล้วก็มีระยะกลางๆมันก็จะเป็นตะขบนี่ครับตะขบรากเขาก็จะ มันเป็นเขาเรียกว่ารากพืชตระกูลถั่วเนี่ยพวกนี้นะครับรากเขาก็จะอวบจะขาว รากจะอวบดีแล้วก็ ผักหวานป่าของเราก็จะอาศัยน้ำเลี้ยงจากพืชพี่เลี้ยงจากรากนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวพาดู นี่ไหมครับต้นใหญ่ๆสวยๆเลย นี่อีกหลุมหนึ่งครับ นี่ใช้ยาง รถเก่า นี่ครับหลุมนี้มี2ต้น อันนี้ต้นใหญ่แล้วอันนี้เพิ่งเอามาลงใหม่แตกยอดใหม่สวยๆใช่ไหม นี่กิ่งกระโดงครับเขาเรียกว่ากิ่งกระโดงกิ่งนี้เดี๋ยวให้ดู นี่รากกิ่งเดิมเขาคือกิ่งนี้นะครับเขาขึ้นมาเนี่ยพอกิ่งนี้เขาเอ็นเขาเรียกว่าเป็นการโน้มกิ่งเราโน้มกิ่งลงไป นะครับถ้าเราอยากได้กิ่งใหม่ให้สวยๆให้เราโน้มกิ่งลงไปอย่างนี้ครับ โน้มกิ่งนี้ลงไป เขาก็จะแตกกิ่งใหม่กิ่งนี้เขาเรียกว่าเนี่ยครับกิ่งกระโดง กิ่งเนี้ย เขียวๆอยู่เนี่ยกิ่งกระโดงเนี่ย เรามาดูว่ายอดเขาจะสวยไหมนี่เห็นไหมครับ ยอดสวยๆ ส่วนนี้เป็นอีกต้นหนึ่งต้นใหญ่แล้วครับเนี่ย ยอดสวยๆแตกกิ่งอันนี้คือแมลงครับแมลงเขากัดกินยอดแล้วก็แตกขึ้นมาใหม่ เห็นไหมครับนี่สวยๆเลย นี่ยอดงามๆกิ่งงามๆครับ เห็นไหมครับ สวยๆเลย พืชพี่เลี้ยงอันนี้ก็คือชะอม นี่ก็อีกต้นหนึ่งครับ ผักหวานป่าปลูกพร้อมกันก็ไม่ใช่จะโตเท่ากันนะครับ ตัวนี้หลักๆก็จะเป็น ตะขบพืชพี่เลี้ยงต้นใหญ่นี่ครับต้นตะขบ แล้วก็มี ชะอม หวานป่าต้นที่สวยครับ ต้นที่สวยงามๆ ที่ผมตัดกิ่งเขาแตกใหม่ไหมครับแตกยอดใหม่กิ่งใหม่ได้กิ่งใหม่ ต้นสวยๆครับ เช้านี้วันนี้พามาดู ผักหวานป่า ช่วงนี้เขาพักยอดแล้วเขาไม่มียอดใหม่ละ นี่ผมตัดใหม่ใช่ไหม ผมตัดเขาตัดแป๊บเลยตัดตรงเนี้ย แตกขึ้นใหม่นู่นเดี๋ยวต้องเอาลงแล้วเพราะว่าสูงไปแล้วเก็บไม่ได้ครับ อันนี้พูดถึงพืชพี่เลี้ยงสักนิดหนึ่งท่านผู้ชมจะเห็นไหมลูก ของต้นตะขบนะครับ เวลาเขาร่วงลงเขาก็จะแตกขึ้นใหม่หรือนก กาอะไรมันคาบไปกินแล้วมันก็ถ่ายมูลมันก็ร่วงลง ในพื้นที่ของเรามันก็เกิดขึ้นเอง ถ้าเราไม่อยากได้เราก็ขุดทิ้งครับถ้ามันเยอะไปนะ อันนี้ก็อีก โซนนี้ก็ต้นงามๆครับ ต้นงามๆ ท่านผู้ชมจะสังเกตนะครับว่า จะเห็นยางวงตลอดเลย ยางรถ มอเตอร์ไซค์บ้างรถยนต์บ้างก็เพราะว่า จะกันเวลาเราเอาปุ๋ยเอาอะไรใส่เวลาเรารดน้ำนะครับ เขาจะน้ำไม่ไหลออก ต้นงามๆเลย ครับถ้าอยากจะ มีความรู้เพิ่มเติมอยากจะมาศึกษาดูงานนะครับก็มาดูได้นะครับ สำหรับ EP นี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ อย่าลืมนะครับถ้าชอบกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับขอบคุณครับขอบคุณมากๆครับ เจอกันใหม่ EP หน้าครับสวัสดีครับ